ก็ก็ท่านรัฐมนตรีนะฮะให้ให้ให้การเสียสละกับรายการของเราเป็นอย่างมาก ทราบทราบข่าวว่าช่วงนี้งานของท่านก็เยอะ ก็ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าไหร่นะครับ ก็ยังสลึมสลืออยู่กับรายการก็ท่านเพิ่งมาจากเบอร์ลินนะฮะ ครับผมก็ ก่อนอื่นนะครับต้องขอเรียนถามท่านว่าแนวทางนะครับที่ สามารถให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้อยู่ร่วมกันนะครับสนับสนุนและยอมรับซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆความคิดเห็นต่างๆใน ในสังคมบ้านเราเนี่ยหรือที่เรียกว่าแนวทางพหุวัฒนธรรมนะครับท่านนะเรียกเรียกกันอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยท่านท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับแล้วก็แล้วก็ผมได้ยินแว่วๆว่าเรื่องนี้ทางกระทรวงของท่านกำลังจะผลักดันให้เป็นนโยบายแห่งชาตินะเรื่องนี้
ครับผม เอ่อเรื่องนี้ผมถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทางรัฐบาลก็ได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ เอ่อ เหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ มันมีปัญหาอย่างมากกับประเทศของเรานะครับ ประเทศไทยของเราเมื่อก่อนชื่อว่าสยามเมืองยิ้ม แต่คำนั้นตอนนี้มันเริ่มเลือนหายไปแล้วครับผม ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาครับ
คือคือก็คือท่านท่านจะเรียนให้พวกเราทุกคนทราบนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยต้องอยู่ที่การพูดคุยกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ย พี่น้องประชาชนชาวไทยบ้านเราเป็นสยามเมืองยิ้มนะครับจงภูมิใจเถิดใช่ไหมท่านอย่างเพลงที่ออกมานะครับก็ก็นี่คือสิ่งที่ท่านนำเรียนกับพวกเราครับแน่นอนครับแขกรับเชิญของเรายังมีอีกนะครับแต่ช่วงนี้ก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับแล้วพบกับช่วงที่สองกับรายการความจริงตรงนี้ครับ
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ผมก็มีธุระเหมือนกัน
ก็รออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
คำว่าแป๊บหนึ่งของพี่มันนานจะให้ผมพูดดีๆเรื่อยโยนพี่ออกไป
ความบันเทิงมันฝังใจ เพราะบัตรเมืองไทยสมายคลับมีกิจกรรมความสุขให้ลูกค้าทั้งปี เมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับกับรายการความจริงตรงนี้ครับวันนี้คุณผู้ชมที่เคารพครับเราอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับ ท่านทองก้อนนะครับนอน นอน ไม่ ไม่หมอนไหมฮะท่าน ไม่เป็นไรนะครับ ครับผมช่วงนี้นะครับเมื่อสักครู่เราก็ได้นำเรียนถามท่านไปถึงแนวทางของเอ่อที่จะผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับคือการอยู่ร่วมกันของกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็ความคิดเห็นต่างๆนะครับคือยังไงเราก็ต้องหันหน้ามาคุยกันนะท่านนะ ครับผมแล้วก็เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญเรียกว่าบ้านเรา ผมย้ำอยู่เสมอว่าบ้านเราอยู่ภายใต้ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับแล้วก็แน่นอนว่าแนวทางสันติวิธีกำหนดชัดเจนอยู่แล้วนะฮะเรื่องนี้ท่านช่วงนี้ ก่อนจะคุยท่านนานก็ขอบตาค้ำนะฮะช่วงนี้ อ๋อทำการบ้าน ครับผมก็ก็เป็นที่ดีนะครับก็แน่นอนครับว่าบ้านเรานะครับต้องอยู่ภายใต้สันติวิธีนะครับชัดเจนอยู่ภายใต้ระบอบรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกสองท่านนะฮะมาร่วมรายการกับเราแน่นอนว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านรู้จักดีนะครับท่านแรกนะครับเป็นแกนนำกลุ่มวิหกเหินเดินสมุทรสุดจะบรรยายนะครับ ท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านพลตรีจำรูญ ณ เสรัยกิติรัฐมนตรีครับ ครับผมก็ท่านที่สองนะครับเป็นแกนนำกลุ่มแลนเดินดินนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณัฐวุฒิ สายธรรมพนีฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ไม่สวัสดีท่านรัฐมนตรีอะไรฮะ อ๋อสวัสดีแล้วนะครับผมก็ก็ก็วันนี้นะครับถือว่าท่านทั้งสองก็ให้ให้เกียรติกับรายการของเรามากนะครับที่ที่ยอมเสียสละเวลามานะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าท่านทั้งสองเป็นเป็น มีส่วนกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญ
ทับทับเลยได้ไหม
ในในที่เกิดขึ้นคือคุณผู้ชมอาจจะได้ชมทางภาพคลิปของเราไปแล้วนะครับก็ก็เป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียวนะครับก็อยากเรียนถามท่านพลตรีจำรูญก่อนเลยครับเรื่องแรกว่า
เทิบเทิบลังเลย มันมัน
เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีต้นต้นสายปลายเหตุเกิดเกิดจากอะไรครับท่านครับ
ครับผมขอ
เปิดเปิดแล้วท่าน
สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นผมต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่า และเริ่มเดิมทีที่เรามาประชุมกันนี้นะครับ เพื่อจะ แสดงทัศนคติ เรียกร้องสิทธิ ของประชาชนและเสรีภาพ ซึ่งผมยืนยันได้เลยนะครับว่าที่เรามาชุมนุมกันนี้ เพื่อจะ แสดงทัศนคติของเรา ซึ่งปราศจากอาวุธ เน้นการเจรจาและการต่อรอง ซึ่งอยู่ภายใต้ของรัฐธรรมนูญ
คือคือ
ซึ่งมีพระองค์พระมหากษัตริย์เป็น
คือขออนุญาตครับท่านครับคือเรื่องนี้เนี่ย ท่านท่านเกิดเกิดอะไรขึ้นครับถึงถึงต้องมาคือคือมันเกิดการปฏิบัติกันอย่างไรหรือว่ายังไงครับ
คือผมมองเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ ปฏิบัติกับประชาชนอย่างสองมาตรฐาน ถึงไม่ว่าในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่ง ชนไอชนกลุ่มน้อยในประเทศ และยังรวมไปถึงชนชั้นกลางและชนชั้นสูง ซึ่งผมมองเห็นแล้วว่าผิดกับที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าว ให้ประชาชนได้อยู่กับแก่พหุวัฒนธรรม ซึ่งผมมองแล้วมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
อ๋อคือคือท่านขอขออนุญาตเรียกมหาจำรูญแล้วกันนะฮะ
ครับครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยก็ก็คือเกิดความไม่พอใจแล้วล่ะกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรา ไม่ได้ตรงนั้นไปนะครับเรื่องนี้ก็ต้องฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับว่ายังไงก็นำเข้าไปประชุมด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสิ่งสิ่งที่ที่มหาจำรูญได้เรียนให้ทราบมาท่านท่านมีความคิดเห็นยังไงครับเรื่องนี้
เอ่อเรื่องนี้ผมว่ามันก็เป็นความเชื่อแค่เอ่อบุคคลแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งมากกว่านะครับเอ่อการที่ว่าผมทำงานสองแง่สองมุม ผมก็ให้ความเสมอภาคกันทั้งทุกฝ่ายนะครับ เหนือใต้อีสานล่างในผมรับผิดชอบทั้งนั้นใช่ไหม ผมให้ความเสมอภาคทุกทุกฝ่ายเลยครับ
ครับก็คือนี่ก็คือสิ่งสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีเน้นย้ำนะครับว่า ขออภัยครับ สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีเน้นย้ำให้ให้มาท่านมหาจำรูญได้ฟังแล้วนะครับว่า ท่านก็ยังมีความเสมอภาคอยู่นะครับแน่นอนครับท่านรัฐมนตรีครับพหุวัฒนธรรมแน่นอนกับสังคมไทยบ้านเราเราก็ต้องยอมรับครับคุณผู้ชมทุกท่านว่า เราอยู่กันแบบผสมผสานใช่ไหมครับท่านยังไงก็ภายใต้ประชาธิปไตยอันนี้แล้วก็ภายใต้แนวคิดทุกๆอย่างอันนี้ยังไงก็ต้อง ก็ต้องรับกันไปให้ได้นะครับเรื่องนี้ท่านก็จะนำไป เข้าเป็นวาระแห่งชาติแน่นอนนะครับก็ก็ท่านมหาจำรูญก็สบายใจได้ว่าจะไม่เกิดแบบนี้ขึ้นแล้วนะครับก็ เหตุการณ์ความรุนแรงในบ้านเราเนี่ยโดยที่ โดยที่เราบอกกันว่าเราอยู่ในในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยครับทั้งสองท่านนะครับ บางทีเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนเสียน้ำตาเสียเลือดเนื้อไปมากเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเรียนถามคุณณัฐวุฒินิดนึงครับว่า เรื่องนี้เนี่ยมีมีความคิดเห็นยังไงครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอเรียนให้ทราบว่าคำว่าประชาธิปไตยมาจากสองคำคือคำว่าประชาและอธิปไตย คืออำนาจสูงสุดของประชาชน ระบบการปกครองโดยประชาชนมีอำนาจสูงสุด ดังนั้น เอ่อ วิถีประชาธิปไตยคือการที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง อำนาจอธิปไตยแน่นอนครับ ผมขออนุญาตถามว่า
อนุญาตครับอนุญาต
ยังนะครับ ผมขออนุญาตถามว่าประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง คือเหมือนกับว่า สิทธิในการปกครองของประเทศคือขึ้นอยู่กับประชาชน เสียงทุกเสียง
คือคือท่านณัฐวุฒิกำลังจะบอกพวกเราทุกคนว่า เรื่องเหล่านี้มันหายไป
หายไปครับใช่ครับ
เสรีภาพตอนนี้ไปตกอยู่ในกลุ่มชนชั้นปกครองหมด
เสรีภาพเสรีภาพเอ่อความความเสมอภาค คือ
สิ่งเหล่านี้ไม่ได้รับ
เมื่อเมื่อก่อนมันรับครับแต่เดี๋ยวนี้มันหายไปหมดแล้วครับ
สิ่งคุณณัฐวุฒิกำลังจะสรุปว่าสิ่งที่เราภาคภูมิใจว่าเป็นประชาธิปไตยของเราตอนนี้ไม่เหลืออะไรให้ภาคภูมิใจแล้ว
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
ครับก็เรื่องนี้ก็ฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ทั้งสองท่านก็จึงต้องออกมาเรียกร้องไงฮะ
ใช่ครับต้องออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของเราสิ่งที่ควรมีสิ่งควรได้ และสิทธิในการที่ เอ่อคนการเราเป็นประชาชนคนคนหนึ่ง คือมีสิทธิ์ที่จะใช้เสียงในประในประเทศนี้ครับ
ก็ สิทธิ์ได้สิทธิ์ที่คุณมีตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับว่ายังไงก็รบรบกวนให้พี่น้องประชาชนนิดนึงนะครับเอ่อ เหตุการณ์ที่มีแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเมื่อพวกท่านมาเรียกร้องสิทธิ์แล้ว แล้วเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงอย่างนี้อยากเรียนถามท่านมหาจำรูญครับ ว่าว่าเมื่อเสียเลือดเสียเนื้อกันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างไรครับ
ครับครับก็มันเป็นคำเป็นความเข้าใจผิดและความ คิดเห็นทั้งสองฝ่ายมันไม่ตรงกันนะครับเลย เกิดการปะทะและเกิดการนองเลือดกันเกิดขึ้น จึงทำให้ พ่อแม่พี่น้องต้องเสียเลือดเสียเนื้อและบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวไปนะครับ
ครับก็
ต้องขออภัยในที่นี้ด้วย
ขอขออนุญาตเรียนถามถึงประเด็นที่ว่ากลุ่มของท่านทั้งสองเนี่ย ก็ออกมาเรียกร้องซึ่งประชาธิปไตยเรียกร้องซึ่ง สิ่งที่พวกท่านขาดหายไปโดยกลุ่มทั้งสองมีแนวคิดที่คนละแบบแต่ขออนุญาตเรียนถามครับว่าสิ่งที่พวกท่านทำคือความรุนแรงผมขออนุญาตยกมาตราที่หกสิบสามนะครับ บุคคลมีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธนะครับรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ภาพข่าวที่เห็นเนี่ยมันไม่มันไม่สงบ และก็อาวุธก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปเลยเรื่องนี้ท่านมหาจำรูญมีมีความคิดเห็นยังไงครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้อง ขออภัยและขอแสดงความเสียใจกับ พ่อแม่พี่น้องที่สูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักในครอบครัวไปนะครับ คือเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ เกิดมาจากมือที่สามมาคอยยุยงส่งเสริมให้เกิดการแตกแยกระหว่างในประเทศนะครับ จึง ทางรัฐบาลหรือทางรัฐ
แล้วมือมือที่สามนี่เรารู้รู้ตัวรู้อะไรไหม
ขอขอไม่ขอไม่อนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ
อ่าอนุญาตครับ ครับผมก็
ทางรัฐบาลและประชาชนก็ไม่เข้าใจตรงกันก็เลยเกิดการปะทะการนองเลือดกันอย่าง โหดร้ายในที่ดังกล่าวนะครับ
คุณผู้ชมครับเรายังค้างกันถึงประเด็นที่ว่าทำไมถึงมาเรียกร้องและต้องชุมนุมโดยใช้อาวุธและไม่สงบนะครับพบกับช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วงหน้าช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
พี่แอด พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิ ดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่า ดำนาดูดิสนีย์ไนท์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
เยอะเนอะ
เยอะ
กิจกรรมมันเยอะ เพราะเมืองไทยสมายคลับเป็นต้นตำรับกิจกรรมความสุขของคนหัวคิดทันสมัย จากเมืองไทยประกันชีวิต
สุดท้ายนะครับกับรายการความจริงตรงนี้ครับเมื่อสักครู่ท่านมหาจำรูญทิ้งประเด็นไว้ว่าเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีมือที่สามเข้ามา ยุแย่นะครับแล้วก็แกนนำของเราก็อารมณ์ร้อนจนเกินไปนะครับยังค้างกันอยู่ประเด็นนี้ครับ ท่านณัฐวุฒิครับมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงครับจากการที่ชุมนุมภาพข่าวออกมาว่าไม่สงบเผาบ้านเผาเมืองอาวุธเต็มบ้านเต็มเมืองไปเลยฮะ
ก็จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ทางเราทั้งสองฝ่ายคือทั้งกลุ่มผมและกลุ่มของวิหกเหินเดินดินก็ได้มีการจัด
จะอะไรฮะ เวทีประชาคมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือ
คือหันหน้าเข้ามาพูดคุยกัน
หันหน้ามาคุยกันโดยใช้วิธีสันติวิธี
ครับ ครับผมก็
ครับก็คือ ก็ก่อนอื่นพวกเราทั้งสองกลุ่มก็ต้องขอแสดงความรับผิดชอบนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอ่อเราก็จะ
ก็ขอความร่วมมือจากทางฝ่ายเขาด้วย
คือจะได้จะได้เกิดการลงตัวแน่นอนครับว่าความไม่สงบและความรุนแรงก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะเขาทั้งหมดให้คำมั่นสัญญากับรายการของเราวันนี้จะหันหน้าเข้ามาคุยกันโดยวิธีที่ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับ วัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับวิถีความเป็นประชาธิปไตยนะครับของที่เรียกว่าเป็นของประชาชนเนี่ยแล้วก็ความเป็นสันติวิธีแน่นอนครับอยู่บัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญชัดเจนครับเป็นแนวทางที่เราคนยุคใหม่นะครับต้องใช้วิธีที่เป็นปัญญาชนแล้วล่ะนะครับทั้งสองท่านก็ก็คงจะมีในส่วนนี้นะครับใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ ก็เข้าแก้ปัญหากันนะครับเชื่อว่าถ้าเราทุกคนเนี่ยหันหน้าเข้าหากันเนี่ย สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแน่ๆกับสังคมบ้านเราทุกวันนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญมากครับขอบพระคุณคุณณัฐวุฒิครับขอบพระคุณท่านมหาจำรูญครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีครับเสียสละกับรายการของเราเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรชายกับรัฐมนตรีนะครับจาก เอฟ เอฟ บี อาร์ นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านเลยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่ครับกับรายการความจริงตรงนี้ความจริงตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ ลากันไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ